Winter of the Wolf เป็นภาคเสริมตัวแรกของ Battlerealms ที่เนื้อเรื่องจะเน้นไปที่เผ่า Wolf โดยภาคนี้จะเล่าว่าเผ่า Wolf เป็นเผ่าที่รักสงบอยู่กับธรรมชาติ แต่หลังจากเหตุการณ์การใช้งาน Serpent's Orb เพื่อต่อสู้กับพวก Horde ในภาคที่แล้วทำให้ทั่วโลกสั่นสะเทือน เกิดภัยพิบัติทั่วหล้า จึงทำให้เผ่า Wolf โดนลูกหลงไปด้วย ในขณะที่บ้านเกิดของพวกเขาจะจมลง เทพของเผ่าหมาป่าได้ช่วยเหลือชี้นำเผ่าหมาป่าทุกคนวาร์ปมายังดินแดนใหม่ หลังจากนั้นก็ได้รู้ครับว่าดินแดนใหม่แห่งนี้เป็นพื้นที่ของเผ่า Serpent นั่นเอง ฝั่งโลตัสเห็นดังนั้นจึงเข้ามายุแยงฝั่ง Serpent ว่า
ไอ้แม่งูเอ๋ยไอ้แก๊งหมาป่านั้นมันดูน่ากลัวและป่าเถื่อนจังวะ ช่วยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวป่าจัดการให้
หลังจากนั้นโลตัสก็เข้าซัดซาจนทำให้เผ่า Wolf จึงพ่ายแพ้ให้กับเผ่าโลตัส คนของเผ่า Wolf กลายเป็นทาสเป็นแรงงานของเผ่าโลตัสตั้งแต่นั้นมาหลายต่อหลายรุ่น จนมาถึงวันที่เกรย์แบ็กได้ถือกำเนิด เขาได้หาทางรวบรวมเผ่า Wolf ให้กลับมาเป็นปึกแผ่น ปลดปล่อย Wolf จากการเป็นทาสนำพา Wolf หลุดพ้นออกจากพันธนาการ และพากันไปตั้งรกรากใหม่ที่ดินแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือ ที่ซึ่งพวกเขาจะเป็นอิสระไม่ต้องพบเจอกับ Serpent และโลตัสอีกต่อไป
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่